อารมณ์ที่อยู่อย่างนี้ไม่ใช่อารมณ์ที่อยู่กับ ติดผู้รู้ใช่ไหมคะไม่ใช่นะมันเป็นเหมือนกับว่า
เป็นสติธรรมชาติ
มันเป็นสันติธรรมชาติ
พุทโธพุทธะแปลว่าผู้มีสติตื่นรู้ อย่างเป็นธรรมชาติสมบูรณ์บริบูรณ์
มันไม่มีนิมิต อะไรเลยมันไม่มีถามว่าไม่มีนิมิตก็ไม่เชิงแต่ว่ามันก็ไม่มีคำบริกรรมไม่มีอะไรทั้งสิ้น มันจะเป็นแบบ เหมือน มันเหมือนสิ่งที่มันคลุม ไม่มีขอบเขตหลวงตา
ปัจจตัง
อธิบายเป็นภาษามนุษย์ก็ไม่ได้ด้วย
ปัจจตัง ท่านใช้คำว่าปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตน ยากที่จะบอกกับใครได้
มันมีความรักให้ทุกคนแต่มันไม่ใช่ความรักแบบสองทาง มันไม่ใช่ความรักแบบสองทางหนูจะพูด เหมือนเรารักลูกรักสามีรักใครมันไม่ใช่มันเป็นความรักทางเดียว
เขาเรียกว่า
มันเป็นความรัก
เมตตาอัปปมัญญา
เราไม่ได้ต้องการอะไรที่จะให้ใครเขา มารักเราหรือมาตอบแทนเราหรือเวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นความรักทางเดียว หนูไม่รู้จะอธิบายคำพูดแบบไหนความรู้สึกแบบไหน
ถูกต้องแล้ว เมตตาอัปปมัญญา เป็นของคู่กันกับ สติ บริสุทธิ์ เหมือนกับ ดอกมะลิสีขาวกลิ่นหอมมันไปคู่กับความบริสุทธิ์ของมัน สีขาวเปรียบเหมือนความบริสุทธิ์ เมื่อมันเป็นดอกมะลิสีขาวมันก็มีกลิ่นหอมของมันเอง โดยอัตโนมัติ เมื่อใจถึงความบริสุทธิ์แล้วเป็นอิสระอย่างยิ่งจากทุกสิ่งแล้ว มันก็มีเมตตาอัปปมัญญาของมันเอง โดยไม่ต้อง มีเจตนาที่จะเมตตา เป็นความรักไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักแบบวันเวเป็นความรักไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เป็นความรักแบบให้เปล่า เหมือนกับ ดอกมะลิ ไม่ต้องมีเจตนาที่จะกระจายกลิ่นหอมไปให้ใคร แต่อยู่ที่ไหน ความหอมของดอกมะลิ มันก็ส่งกลิ่นไปทั่วอนันตจักรวาล เป็นความบริสุทธิ์ของใจเป็นสันติ เป็นความสมบูรณ์โดยธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด เป็นธรรมที่ไม่อาจเติมธรรมได้อีก ไม่มีพร่อง เป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์โดยธรรม อยู่กับธรรมกินกับธรรม นอนกับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมและตายไปกับธรรมที่สมบูรณ์ ไม่มีการเติมธรรมได้อีกต่อไป เป็นธรรมที่สมบูรณ์โดยธรรม ไม่มีพร่องไม่มีขาดไม่มีเกิน
เวลาเราทำสิ่งใด มันไม่ได้มีผู้กระทำกรรมที่เกิดมันก็เป็น จากเหตุปัจจัยมันไม่ได้เป็นกรรมของเราหรือว่า มีเราเป็นผู้รับมันเป็นแค่อาการ มันเป็นแค่อาการของจิต
นั่น เมื่อพ้นเจตนาก็พ้นกรรม กฎหมายอาญา เขาเอาหลักธรรมไปเขียน บัญญัติเป็นหลักแรกเลยคือ เมื่อกระทำผิดโดยไม่มีเจตนาก็ย่อมไม่มีความผิด ยกเว้น แต่กฎหมายจะบัญญัติเป็นอย่างอื่น แต่โดยหลักกฎหมายโดยหลักธรรมแล้ว เมื่อหมดเจตนา ที่จะทำกรรม ก็หมด เหตุ ที่จะสร้างกรรมอีกต่อไป หมดเหตุที่จะสร้างกรรมอีกต่อไป หมดเหตุและผลก็ใช้หนี้กรรมหมดแล้ว ผลก็หมด การเกิดชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้าย จะเกิดใหม่เพื่อกรรมใดก็ไม่มีอีกต่อไป
ในอารมณ์อย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันเหมือนกับเราทรงฌานอยู่เป็นปกติ ทรงปฐมไม่จะบอกว่าเป็นทรงฌานคือมันรู้อยู่เป็นปกติมันมีวิตกวิจารในสิ่งที่มันเห็น ที่มันมากระทบ แล้วมันก็ คือมันแยกแยะรวดเร็วมาก เช่นนี้ใช่ไหมคะที่เขาบอกว่ามันเป็นสัมมาสมาธิอยู่ในตัวของมันเองในขณะที่เราทำในชีวิตประจำวัน
ใช่ ใช่ แล้วมันก็จะมีทั้งความรู้ความเห็นความเข้าใจ และใจมันก็เป็นจริงอย่างนั้นเป็นจริงอย่างนั้นของมัน โดยอัตโนมัติตลอดเวลา
เป็นกลางด้วย มันเป็นกลางมันถามว่า
มันรับรู้ทุกอย่างในความเป็นกลาง
มัน
ตามความเป็นจริงต้องเรารู้เรารู้เขา รู้เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์อาคุตเป็นเรื่องคนทานสรรพสัตว์รู้ในธรรมชาติในจักรวาล รู้ทั้งเรารู้ทั้งเขา แต่รู้ด้วยความเป็นกลางไม่ติดไม่ยึด และยอมรับในผลของกรรม ของเราและกรรมของเขาของสรรพสัตว์ ว่า ทุกคน ทุกสรรพสัตว์ล้วนมีกรรมเป็นของของตน ใจจึงเป็นกลางต่อทุกสรรพสิ่ง
กลางตัวนี้หมายถึงมัชฌิมาปฏิปทาแท้จริง
หรืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ดอกบัวดอกที่7เป็นกลาง ต่อทุกสรรพสิ่ง เป็นกลาง แบบเป็นเมตตาอัปปมัญญาไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เป็นความรักไม่มีเงื่อนไข ไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จนกว่าจะสิ้นอายุขัยไปตามกาลเวลา รู้อยู่เห็นอยู่สัมผัสอยู่เข้าใจอยู่รู้แจ้งอยู่ ขณะใดควรพูดก็ควรพูดควรสอนก็ควรสอน ไม่ควรพูดไม่ควรสอนก็ไม่พูดไม่สอน มันจะรู้แจ้ง เบ็ดเสร็จของมันอย่างนั้น ว่าคนนี้ควรพูดควรสอนคนนี้ไม่ควรพูดควรสอน มันจะรู้ในกรรมของตนเองและกรรมของผู้อื่น กรรมของเขา ควรพูดควรสอนควรกระทำไม่ควรกระทำ รู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่ รู้ควรไม่ควร ควรพูดไม่ควรพูด มันจะไม่พูดพร่ำเพรื่อ เรียกว่ามีความเป็นอยู่โดยธรรม คิดก็โดยธรรมพูดก็โดยธรรมการกระทำก็เป็นธรรม จนกว่าจะสิ้นอายุขัยไป ทุกอย่างจึงเป็นธรรมหมด นี่เรียกว่าอริยมรรค มีองค์แปด คิดชอบ มีปัญญาเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิปัญญาชอบ คิดชอบพูดชอบ กระทำชอบดำเนินชีวิตชอบ เพียรชอบ สติชอบสมาธิชอบ ทั้งหมดชอบโดยธรรมหมดไม่ใช่ชอบโดยเจตนา แต่ชอบโดยธรรมชอบโดยกรรม โดยกรรมและโดยธรรม นั้นทุกปัจจุบันการคิดการพูดการกระทำ จึงชอบโดยเหตุและผล ของกรรมและธรรม เรียกว่าอยู่โดยธรรมเป็นอยู่โดยธรรม อยู่กับธรรมกินกับธรรมนอนกับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรม สุดท้ายก็ตายไปกับธรรม เรียกว่าชอบตามธรรมหมด จนกระทั่งถึง มรรคที่9มรรคที่10คือสัมมาญาณ มรรค8เป็นชีวิตความเป็นอยู่ชอบโดยธรรม ตั้งการคิดการพูดการกระทำ แต่พอมรรค9เป็นสัมมาญาณ ญาณความรู้แจ้ง ว่า บัดนี้ พ้นทุกข์แล้ว สิ้นยึดก็พ้นทุกข์แล้ว สิ้นยึดก็นิพพานแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพชาติหน้าใหม่ไม่มีอีกแล้ว สัมมาวิมุตติหลุดพ้นทั้งปวง มีชีวิตอยู่ก็เพื่อ ชี้แนะผู้อื่น อย่างธรรมที่ ได้รู้ได้เห็นได้เป็น ไม่ได้หวังประโยชน์ ตอบแทนจากผู้ใดต่อสิ่งใด เพียงแค่ อยู่โดยธรรม อยู่เพื่อธรรมไปไหนก็ไปเพื่อธรรม จนกว่าจะสิ้นอายุขัยไปตามกาลเวลา อันเหมาะสม ในความไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด เรียกว่า ชดใช้ หนี้กรรมชดใช้บุญคุณที่ได้เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร ได้กินได้อยู่ได้ใช้ ชีวิตของสัตว์โลกมาใช้ มาชดเชยชีวิตเรา ประชาที่แผ่เมตตาให้พวกที่ถวายปัจจัยพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์ ผู้ที่ถวายปัจจัยสี่อาหารที่อาศัยเครื่องนุ่งยารักษาโรคโดยเฉพาะผู้ที่สละชีวิตเลือดเนื้อของตนเองเป็นทานเป็นอาหาร ให้แก่เรามาทุกชาติ หลายชีวิตเพื่อแลกชีวิตเราชีวิตเดียว เรากินเขา มากมายกุ้งหอยปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่วัวควาย เพื่อชีวิตเราชีวิตเดียว นี่ไง จึงตอบแทนคุณของเขา เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะละสังขาร ไปหมดสิ้น ต่อไปก็จะเป็นคุณประโยชน์ ต่อผู้อื่น อยู่โดยธรรมเป็นอยู่โดยธรรม เรียกว่าเป็นอยู่โดยอริยมรรคมีองค์แปด รู้เห็นเข้าใจรู้แจ้งทั้งภายในและภายนอก รู้ไม่มีขอบเขตรู้ไม่มีที่สุดในมารรู้ไปหมด แต่ไม่ติดไม่ยึดเลยสักอย่างหนึ่งรับรู้ด้วยความเป็นกลางต่อทุกสรรพสิ่ง เพราะทุกสรรพสิ่งล้วนมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมสัมพันธ์มีกรรมร่วม ก็ต้องเป็นอยู่ไปด้วยกรรม แต่ ไม่มีความผูกพันทางใจต่อไป แต่ทางกาย ต้องมีกรรมสัมพันธ์ต่อกัน แต่ทางใจหมดสิ้นแล้ว เป็นอิสระ Freedom I will be free ใจเป็นอิสระจบทุกสิ่ง ตัดขาดจากเครื่องพัฒนาการโดยสิ้นเชิง ตัดที่ใจขาดที่ใจจบที่ใจ จงใช้ชีวิต ให้เหมาะสมสมควรแก่ธรรม เป็นไปตามธรรม
มันจะต้องวางใจยังไงฮะถึง จะวางได้
ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน ไม่คิดจะสร้างกรรมต่อไปก็วางใจได้แล้ว แต่ยังคิดจะสร้างกรรมยังผูกพัน ยังจะต้องมีกรรมสัมพันธ์ก็จะต้อง มีกรรมต่อไปสร้างกรรมต่อไปไม่จบสิ้น ไม่คิดจะสร้างกรรมต่อไป มันก็หมดกรรมสัมพันธ์ทางใจเหลือแต่กรรมทางกายที่ต้องดำเนินชีวิตต่อไป แต่ละคน ต้องดำเนินชีวิต ต่อไปโดยชอบธรรมคืออริยมรรคมีองค์แปด มีปัญญาเห็นชอบ คิดชอบพูดชอบกระทำชอบดำเนินชีวิตชอบ เห็นชอบ สติชอบสมาธิชอบ ชอบตามธรรม ชอบก็หมายถึงว่าการคิดการพูดการกระทำความรู้เห็นภายใน ทั้งภายนอก ไม่ได้เป็นไปเพื่อกิเลสตัณหา แต่เป็นไปตามธรรม ยอมรับในกรรมและผลของกรรม ไม่มีเงื่อนไข ไม่คิดจะสร้างกรรมต่อไป หมดกรรมสัมพันธ์ ทางใจ เหลือแต่กรรมทางกาย พวกท่านก็มาสร้างกรรมสัมพันธ์ทางกายไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ก็ต้อง มีกรรมสัมพันธ์ต่อไป จนกว่าจะสิ้นอายุขัย แต่ท่านจะต้องไม่สร้างความสัมพันธ์ทางใจ ไม่เช่นนั้น ท่านจงเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารเพื่อสร้างกรรมสัมพันธ์ กับผู้อื่นต่อๆไปอีก ในภพชาติต่างๆ เพราะ ใจยังไม่สิ้นสร้างกรรมสัมพันธ์ หมดกรรมสัมพันธ์ทางใจก็หมดกรรม หมดภพชาติ เหลือแต่ความสงบเย็น สันติ นิรันดร์ อยู่ไหนก็ให้ใจสงบเย็นเป็นสุข แม้ร่างกายจะเป็นทุกข์ก็ทนเอา เพราะมันเกิดมาแล้วก็ต้องชดใช้กรรม แต่อย่าให้ใจมันยึดให้เป็นทุกข์อีกต่อไป กายเป็นทุกข์ หนาวไปร้อนไปเยือกเย็นไป ก็ต้องทนเอา เพราะมันเกิดมาแล้วนี่ แต่ใจเท่านั้นเนี่ยอย่ายึดให้เป็นทุกข์อีก หมดกรรมสัมพันธ์ทางใจ ความทุกข์ และ ต้องไปรับผลกรรมมันก็จะจบลง ชดใช้แต่กรรมเก่า คือ ขันธ์ห้าที่เกิดมาแล้วนี่คือเป็นผลของกรรมเก่า ต้องแก่ต้องเจ็บ ต้องทุกข์ทรมานจนตาย อันนี้เป็นผลของกรรมเก่า ที่ยังยึดถืออยู่ เพราะที่ยึดถือก็หมดแล้ว หมดจะต้องมาเกิดให้เป็นทุกข์อีก ก็ชดใช้แต่กรรมเก่าคือขันธ์ห้านี้ ที่มันได้ยึดถือมาแล้วก็ทำให้มาเกิด แล้วมาสร้างกรรมสัมพันธ์ในประเทศต่างๆกรรมสัมพันธ์กับคนต่างๆ แต่ถ้าเรา ต้องการที่จะพ้น การเกิดมาให้เป็นทุกข์อีกก็ต้องไปสร้างกรรมสัมพันธ์ทางใจกับผู้ใดอีก ไม่ยึดถือสิ่งใดเลย พุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมก็ยึดถือไม่ได้ แม้แต่นิพพานก็ยึดถือไม่ได้ เพราะเขาเป็นธรรมชาติไม่ได้เป็นของของเรา ธรรมก็เป็นของธรรมชาติ นิพพานก็เป็นของธรรมชาติ ต้องให้ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์องค์อื่นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์อื่นเขามาตรัสรู้บ้าง ไม่ใช่เรายึดเอามาเป็นของเราหมดเลยคนเดียวไม่ให้คนอื่นกินเลย นิพพานและธรรมเป็นของกลาง กินแล้วก็ต้องให้คนอื่นเขากินต่อไป นิพพานเป็นของกินที่ ไม่สิ้นเปลือง อย่างอื่นนอกจากนิพพานเป็นของกินของใช้สิ้นเปลืองหมด แม้แต่ธาตุดินเนี่ย ซากพืชซากสัตว์ที่เรากินเข้าไปเป็นธาตุดินเป็นของใช้สิ้นเปลืองต้องกินเติมทุกวัน ธาตุน้ำ ที่เรากินเข้าไปเป็นของใช้สิ้นเปลืองมันเป็นน้ำเลือดน้ำลายปัสสาวะ ธาตุดินกินกันว่าไปถ่ายอุจจาระออกมา ธาตุน้ำที่เรากินเข้าไปก็ไปถ่ายปัสสาวะออกมา เป็นของใช้สิ้นเปลืองหมด ธาตุลมหายใจเรากินเข้าไปก็ถ่ายเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามากินออกซิเจนเข้าไปถ่ายเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทุกอย่างกินเข้าไปแล้ว ต้องถ่ายเอาของเสียออกมาเป็นของใช้สิ้นเปลืองหมด ธาตุไฟความร้อนอุ่นพอได้ความร้อนอุ่นก็เหลือแต่ความเย็น แล้วก็กลับมากินความร้อนเข้าไปอีกเหลือแต่ความเย็น หมุนเวียนอยู่เช่นนี้เป็นของใช้สิ้นเปลือง ธาตุอากาศช่องว่าง ก็ต้องเป็นที่ ให้ ร่างกาย ได้ไหลเวียนเลือดลมได้ ให้หัวใจมันสูบฉีดโลหิตได้อะไรได้ถ้าไม่มีช่องว่างเป็นอากาศในร่างกายเราตายไปนานแล้วเพราะว่า หัวใจก็เต้นไม่ได้น้ำตับปอดหัวใจระบบไหลเวียนเลือดลมก็ไม่มีช่องว่างให้ไหล เหลือแต่ ธรรมชาติรู้ธาตุรู้ที่ไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏ ธาตุของนิพพานเป็นของธรรมชาติ